น้องๆครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการดำรงชีวิตและการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตกันนะครับเรามารู้จักความหมายของคำว่าปรับตัวกันก่อนที่จะไปดูว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดนั้นมีการปรับตัวอย่างไรนะครับการปรับตัวหมายถึงการที่สิ่งมีชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงหรือปรับลักษณะบางอย่างให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตเพื่อการอยู่รอดและการสืบพันธุ์ต่อไป เราเครับเรามาดูตัวอย่างสิ่งมีชีวิตที่มีการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมกันนะครับสิ่งมีชีวิตชนิดแรกที่เราจะนํามายกตัวอย่างวันนี้ก็คืออูดครับพอพูดถึงอูดเราก็จะนึกถึงทะเลทรายที่ร้อนระอุใช่ไหมครับนั่นก็เพรว่าไม่ว่าจะละครภาพยนตร์หรือการ์ตูนต่างๆก็จะสื่อให้เราเห็นว่าอูดนั้นอาศัยอยู่ในทะเลทรายแล้วน้องๆรู้ไหมครับ ทำไมอูดถึงอาศัยอยู่ในทะเลทรายที่แห้งแล้งได้นั่นก็เพราะว่าอูดมีการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมเพื่อการอยู่รอดและเพื่อให้สามารถขยายพันธุ์เพื่อรักษาเผ่าพันธุ์ไว้ได้ยังไงล่ะครับเรามาดูกันนะครับว่าอูดนั้นสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่ไม่มีชีวิตซึ่งก็คืออุณหภูมิซึ่งร้อนระอุได้อย่างไรเท้าของอูจะมีลักษณะแบนและอ่อนนุ่มทําให้เดินบนทรายได้สะดวก จมูกของอูดจะมีกล้ามเนื้อสำหรับเปิดปิดจมูกเพื่อป้องกันฝุ่นทรายเข้าจมูกและขนของอูดก็สั้นเกรียนทำให้ระบายความร้อนได้ดีแล้วน้องๆเห็นตรงหนังอูดที่นุน่นๆไหมครับตรงนั้นเรียกว่าโหนกของอูดครับโหนกของอูดจะนิ่มเป็นก้อนเนื้อที่มีไขมันมากถ้ามันกินอาหารอย่างสมบูรณ์โหนกของมันก็จะสูงขึ้นและใหญ่ขึ้นและถ้าหากให้อดอาหารน,น,นานๆโหนกของมันก็จะเล็กลงครับ จะพูดได้ว่าโหนกของอูดเป็นที่สะสมอาหารเก็บอาหารของอูดก็ได้ครับและสัตว์ตัวต่อมาก็คือมีขาวมีขาวจะอาศัยอยู่ขั้วโลกเหนือที่มีอุณหภูมิที่หนาวเย็นจัดทําให้มีขาวต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมมีขาวจะมีขนที่หนาและมีสีขาวกลมกลืนกับธรรมชาติและมีไขมันสะสมมากเพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย และสิ่งมีชีวิตต่อมาก็คือต้นโกงกางครับต้นโกงกางเป็นพืชที่อยู่ตามป่าชายเลนที่มีน้ําทะเลเข้าถึงน้ะตามธรรมชาติน้ําทะเลจะมีการขึ้นและลงเป็นประจำทุกวันทาให้เกิดน้ํากัดเซาะจึงทําให้ต้นโกงกางปรับสภาพให้มีรากเยอะเพื่อคอยค้าจุนลําต้นไม่ให้ต้นโคตรล้มและรากบางส่วนโผล่มาจากพื้นดินเพื่อไว้หายใจในเวลาที่น้ําทะเลขึ้นและท่วมดินชายเลน เรารู้วิธีปรับตัวของอูดมีขาวและต้นโกงกลางไปแล้วเรามาดูการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตอีกชนิดดีกว่านะครับสิ่งมีชีวิตชนิดนี้คือตะก,กะแตนใบไม้ครับน้องๆมองออกไหมครับว่านี่คือตะก,กะแตนมันคล้ายใบไม้มากเลยใช่ไหมเหะครับและนี่ก็คือการปรับตัวของตะก,กะแตนตัวนี้ครับเมื่อสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปสัตว์ที่มีโครงสร้างคล้ายหรือกลมกลืนกับธรรมชาติหรือแหล่งที่อยู่อาศัย จะพรางตัวให้รอดพ้นจากการถูกล่าหรือเพื่อต้องการล่าเหยื่อเพื่อให้เหยื่อเข้ามาใกล้ตัวทั้งนี้ก็เพื่อการอยู่รอดของตัวมันเองเรามาดูภาพการพรางตัวของสัตว์แต่ลาชนิดกันดีกว่าไหมครับเริ่มที่ภาพนี้เลยครับภาพนี้เป็นภาพการพรางตัวของผีเสื้อใบไม้ครับเหมือนใบไม้แห้งเลยใช่ไหมเหรอครับเรามาดูการพรางตัวต่อกันเลยครับ ภาพนี้น้องๆมองเห็นไหมเอ่ยว่ามีตัวอะไรกําลังพรางตัวอยู่กันนะลองมองดูดีๆสิครับเห็นเจ้าคางคกใบไม้ไหมครับเจ้าคางคกพวกนี้ชอบเกาะกลุ่มกันเวลาพรางตัวครับเราไปดูภาพต่อไปกันเลยครับในภาพที่น้องๆเห็นไม่ใช่ใหญ่ไม้แห้งนะครับนี่คือปลาใบไม้อเมซอนครับดูไม่ออกเลยใช่ไหมครับเราไปดูภาพถัดไปกันเลยครับ นี่คือเจ้ากิ้งก่าที่มีการปรับตัวให้เข้ากับต้นไม้นะครับน้องๆมองเห็นไหมครับและนี่ก็คือภาพของเจ้าตุ๊กแกที่มีการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมสีของต้นไม้ที่พรางตัวเพื่อล่าเหยื่อนะครับและนี่คือการพรางตัวของเจ้าหมึกยักษ์ครับและเรามาดูภาพสุดท้ายกันนะครับภาพสุดท้ายของเราไม่ใช่ดอกลวยไม้นะครับดูดีๆนะ น้องๆจะเห็นเจ้าตกกะกาแตนตามข้าวที่มีสีและลวดลายเหมือนกับดอกกล้วยไม้ครับเอาล่ะครับหลังจากที่น้องๆได้ดูตัวอย่างความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่มีการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมที่มีชีวิตด้วยกันเองและการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีชีวิตแล้วเราลองมาดูกันนะครับว่าสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีชีวิตนั้นมีอะไรบ้าง ที่เป็นปัจจัยให้สิ่งมีชีวิตต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอดปัจจัยแรกคือแสงแสงเป็นปัจจัยสําคัญในการสร้างอาหารของพืชเพื่อให้พืชมีการเจริญเติบโตและสามารถสืบพันธุ์ต่อไปได้แสงสว่างช่วยกระตุ้นให้พืชออกดอกและบานในเวลากลางวันเช่นดอกทานตะวันบวัวคุนนายตืนสายเดอกบานเช้าเป็นต้นและสําหรับสัตว์เองก็ต้องการแสงสว่างเพื่อใช้ในการมองเห็นเพื่อการเคลื่อนที่ การหาอาหารการสืบพันธุ์และการหลบหนีศัตรูการเปลี่ยนแปลงของแสงสว่างในรอบวันจะกระตุ้นให้สิ่งมีชีวิตรู้ว่าเป็นเวลาเริ่มกิจวัตรประจำวันหรือเลิกทำกิจวัตรประจำวันเช่นเวลาใกล้สว่างไก่จะส่งเสียงร้องเมื่อเวลาใกล้ค่าสัตว์ที่หากินเวลากลางวันจะกลับพลังเข้านอนแต่สัตว์บางชนิดจะหากินเวลากลางคืนเช่นค้างคาวนกฮูกเป็นต้น และปัจจัยที่สองคือน้ำน้ำเป็นทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตและเพื่อประกอบกิจกรรมต่างๆเช่นเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยแหล่งอาหารของสัตว์น้ำและพืชน้ำเป็นต้นปัจจัยที่3คือ ดินและแร่ธาตุดินเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติดินมีความสําคัญในการเจริญเติบโตของพืชเพราะเป็นแหล่งแร่ธาตุที่สําคัญของพืชและยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหารของสัตว์อีกด้วยเช่นงูใช้ดินสร้างที่อยู่อาศัยปัจจัยที่4คืออุณหภูมิเป็นปัจจัยสําคัญในการดํารงชีวิตของสิ่งมีชีวิต ซึ่งอุณหภูมิที่เหมาะสมจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เป็นจํานวนมากปกติสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดจะดํารงชีวิตอยู่ได้ในอุณหภูมิประมาณ10 30องศาเซลเซียสอุณหภูมิมีอิทธิพลต่อลักษณะรูปร่างของสิ่งมีชีวิตต่างๆเช่นการจําสีลเพื่อหลีกเลี่ยงอากาศหนาวเย็นเช่นกบหมีปัจจัยที่5คือออกซิเจนสิ่งมีชีวิตเกือบทุกชนิดใช้ออกซิเจนในการหายใจ ร่างกายมนุษย์ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ถ้าขาดออกซิเจนสิ่งมีชีวิตบนพื้นดินได้รับออกซิเจนจากอากาศปลาและสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กอื่นๆที่อยู่ในน้ำและจะได้รับออกซิเจนซึ่งละลายอยู่ในน้ำปัจจัยที่6คือความชื้นความชื้นมีผลต่อการปรับรูปร่างของพืชเพื่อลดอัตราสูญเสียน้ำเช่นต้นตะบองเพชรลดขนาดของใบลงด้วยการเปลี่ยนเป็นหนามการปรับตัวของสัตว์ เพื่อการดำรงชีวิตในสภาพแวดล้อมที่มีความชื้นต่ำเช่นมีเกรดหุ้มเพื่อลดการเสียน้ำเป็นต้นเป็นยังไงบ้างครับน้องๆหลังจากที่ได้ออกไปเรียนนอกห้องเรียนกับเพื่อนๆแล้วสนุกไหมครับได้เวลากิจกรรมแล้วครับ